สวัสดีค่ะครูไก่
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแนนสวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ขออนุญาตแบบเติมการบ้านอย่างรวดเร็วเมื่อช่วงก่อนเข้ารายการเนอะเรื่องอสังหาแต่เดี๋ยวกันหน้านั้นเดี๋ยวมาคุยเรื่องของตัว SET ภาพรวมกันก่อนครูไก่เห็นภาพอะไรบ้างคะณขณะนี้
อ่าตอนนี้นะคะภาพของตัว SET Index นะคะถ้าเราดูในภาพ Time Frame Month เนี่ยเราก็จะเห็นว่าลงมาตรงแนวรับของตัว Fibo นะคะที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็คือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า นะคะ
อือหือ
ถ้าหลุด หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ใน Time Frame Month ก็คือแท่งของสิ้นเดือนนะคะเราก็จะไปมองที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะคะแต่ใน
อือหือ
Time Frame Week เนี่ยเราเห็น อาร์ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ นะคะแล้วก็ใน
อือหือ
Time Frame Day เนี่ยเห็นลักษณะของการเกิด Bullish Div นะคะแล้วขึ้นไปเนี่ยชุดเนี้ย สี่ห้า วันที่ผ่านมานะคะก็คือขึ้นไป ยืนนะคะตรงไปชน อี เอ็ม เอ สิบสาม นะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีการย่อลงมาตอนนี้เราก็มองว่าเป็นลักษณะของการทำ
ค่ะ
sub wave หนึ่งนะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยภาพใหญ่ถ้าหลุด หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า เราก็ยังมองลงอยู่แต่ภาพในระยะสั้นนะคะ Week และ Day เนี่ยก็คือมองว่าอาจจะมีการ rebound หรืออาจจะมีการกลับตัวได้ก็ต้องเอ่อรอดูถัดไปนะคะว่าถ้าเบรกนะคะถ้าเบรกกลับขึ้นไปที่ หนึ่งหนึ่งแปดเก้า ได้นะคะอันนี้เราถึงจะมองเป็นลักษณะของการทำหนึ่งสองก็คืออ่ากลับตัวขึ้นไปได้แต่ถ้ายังเบรกแถวประมาณ หนึ่งหนึ่งแปดเก้า หรือตัวเลขกลมๆ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วระวังอะไรนะคะในภาพสั้นๆก็คืออย่าหลุด
ค่ะ อืม
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ถ้าไม่หลุด หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ อันเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับตัวได้สูงแต่ถ้าหลุดเนี่ยก็เป้าหมายถัดไปก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ
โอเคค่ะเห็นภาพชัดแต่ถ้าดูเป็นเหมือนกับระยะสั้นตอนนี้ที่ต้องระวังในแนวรับตอนนี้คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าก่อนนะครูไก่ แล้วก็
อ่า
ในด้านบนนี่เป็นหนึ่งหนึ่งแปดเก้าถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวติดตามกันคือมันเป็นความผันผวนแหละแต่ว่าอย่างน้อยๆนะอันนี้แบบพูดให้ชุ่มชื่นใจกันหน่อยแล้วก็ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนะที่มันพอจะมีลุ้นกันบ้างเพราะว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะลุ้นอะไรไม่ได้เลยนะคะอันนี้เป็นฝากฝั่งของ SET ค่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงว่าจากโจทย์การบ้านที่พี่สาวของเราแม้จะป่วยแต่ก็ให้การบ้านพวกเราสองคนมาก็คือเรามาหาหุ้นที่เข้าหน้าเทรดในเวฟสามหน่อยมันมันมีให้เห็นบ้างไหมคะครูไก่
อ่าหุ้นที่เข้าหน้าเทรดในเว็บสามเนี่ยที่แบบทำการบ้านมานะคะก็คือจะเห็นมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่แบบอ่ามองแบบเริ่มที่จะสวยแต่ก็ยังไม่ยังไม่เบรกหัวเวฟหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โดยเงื่อนไขในการทำในส่วนของตัวเวฟสามนะคะเราก็จะมีในส่วนของจบ cycle มี bullish div ทำหนึ่งย่อสองแล้วก็เบรกหัว wave หนึ่งนะคะเอ่อตัวที่เข้าการบ้านนะคะมันก็จะมีในส่วนของตัว ซี พี เอฟ นะคะ ซีพี
ค่ะ
เอฟ เนี่ยเข้าการบ้านยังไงนะคะเราก็มาดูไล่แต่ละข้อนะคะใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ อาร์ เอส ไอ ลงมาโซน สามสิบ ใน time frame week เนี่ยเกิด bullish div นะคะแล้วก็ใน time frame day เนี่ยเราก็จะเห็นการทำหนึ่งสอง อ่าแต่ยังไม่เบรกหัว
อือฮึ
wave หนึ่งนะคะ ก็คือเงื่อนไขก็จะต้องเบรกหัว wave หนึ่งก่อน ก็คือที่ ยี่สิบหก บาทนะคะ ถึงจะ
ค่ะ
อ่า น่าสนใจสำหรับการบ้านในส่วนของการหาหุ้น wave สามนะคะ อันนี้ก็ อ่า ที่ ที่มีในภาพเกือบจะทำในส่วนของตัว wave สามแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ต้องรอก่อนค่ะ
ครูไก่ใช้ตัว cursor ในมือจิ้มให้หน่อยดูหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำหนึ่งย่อสองตรงไหนเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปหับไปดูหุ้นตัวอื่นด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นภาพนี้นะคะ ก็คืออย่างที่ครูวาดในส่วนของตัว wave ไว้นะคะ
อือฮึ
ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า อ่า wave เนี่ยที่เป็น หนึ่ง ย่อ สอง เนี่ย ก็คือตรงนี้เป็น หนึ่ง นะคะ แล้วก็ย่อ
ค่ะ
สอง แล้วจุดอีกข้อหนึ่งนะคะ สำหรับในส่วนของตัว อ่า หน้าเทรดเนี่ย ก็คือจะต้องเบรกหัว wave หนึ่ง หัว wave หนึ่ง ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ ยี่สิบหก บาท ก็คือตำแหน่งของตัว หนึ่ง นะคะ เราถึงจะเป็นการ อ่า confirm การขึ้นในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave สามค่ะ
อือฮึ
ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่
ค่ะต้อง
confirm การขึ้น แต่ก็อยู่ในอาณาเขตของ wave สอง ก็คือหุ้นที่อยู่ใน watch list ค่ะ
โอเคค่ะเราต้องดูอย่างอื่นประกอบนะคะอย่างเช่นต้องดูว่ามันผ่าน อี เอ็ม เอ ตัวไหนได้ไหมอันนี้อันนี้เป็นเป็นองค์ประกอบด้วยไหมคะ
อ่า ที่จะต้องดูนะคะ ที่เป็นองค์ประกอบอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือครูจะดูในส่วนของตัว
อืม
โอ บี วี นะคะ
อือฮึ
ว่า เอ่อ โอ บี วี เนี่ยเบรกไปหรือยังนะคะ เหมือนอย่างที่เรา เราเข้าคลาสเรียนกันก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
อ่า ตัว ซี พี เอฟ เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย โอ บี วี เนี่ยใกล้ที่จะเบรกหัว wave หนึ่งนะคะ ใกล้ที่จะเบรกหัว wave หนึ่ง ยังไม่เบรก แต่พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย กรณีที่เราเห็นแบบนี้ เราก็จะมองว่ามันมีการสะสมในฝั่งของตัว volume เข้ามา อ่า confirm แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่ารอให้ในภาพของตัวราคาที่เบรกขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น อ่า อีกเรื่องนึงนะคะ ส่วนพวกแบบ moving average ต่างๆเนี่ย ครูจะใช้ในกรณีที่เราใช้เป็นพวก
อือฮึ
trailing stop นะคะ
อือฮึ
แล้วก็กรณีของการดูเทรนด์นะคะ ก็คือถ้าดูเทรนด์เนี่ยก็คือ อ่า candlestick ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับ สองร้อย ได้ อันนี้ก็คือจะมองว่าเป็นลักษณะของตัวเทรนด์ที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ คือจังหวะนี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจแหละคุณผู้ชม มันอาจจะมันไม่ได้แบบสามารถเบรกหัว wave หนึ่งได้ แต่ว่าอันนี้คือตัวหนึ่งที่ที่เราบอกไว้ คราวนี้นันขอเจาะตัว ซี พี เอฟ อีกนิดนึง ถ้าคุณผู้ชมที่สนใจในหุ้นตัวนี้แล้วต้องการแบบ เฮ้ย ลงทุนแหละ แต่จำเป็นต้องหาจุด stop loss อะค่ะ ครูพอจะให้จากในจุดนี้ได้ไหมคะ
อ่า จุด stop loss นะคะ อย่างตอนนี้ถ้าเรามองในภาพของตัว stop loss นะคะ เราก็จะเห็นเป็นโลก่อนหน้านะคะ
อืม
ซึ่งโลก่อนหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบสามจุดหก นะคะ ก็คือราคาปัจจุบัน อันนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวโลก่อนหน้า อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ แล้ว เอ่อ พอเวลาเราดูนะคะ ในส่วนของการทำการบ้านเนี่ย เราก็จะต้องหา สาม จุดนะคะ จุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือจุดซื้อก็เบรกหัว
อือฮึ
wave หนึ่งนะคะ จุดที่สองเนี่ยก็คือจุด stop loss เราจะใช้เป็นลักษณะของตัว low ก่อนหน้านะคะ จุดที่สามเนี่ยก็คือเป้าหมายเราก็จะลาก Fibo นะคะเพื่อที่จะดูเป้าหมายตรงแนว
อือฮึ
Fibo นะคะ เราก็จะเห็นเป้าหมายที่แนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ถัดมาพอเราได้ สาม จุดก่อนที่เราจะติดตัดสินใจในการซื้อเนี่ย เราก็จะต้องมาคำนวณในเรื่องของตัว
อืม
risk reward ratio นะคะ เพื่อที่จะดูว่ามีความคุ้มค่ากับการลงทุนครั้งนี้หรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยเราก็จะมาดูมุมนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าในภาพของตัว risk reward ratio นะคะ อ่า ณ stop loss ตอนนี้นะคะ เราจะมีการขาดทุนอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อือ
แล้วก็กำไรอยู่ที่
ฮึ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอเค
อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม เท่า อันนี้ก็ เอ่อ ถือว่าพอกล้อมแกล้มนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยประมาณ
อ่าค่ะ
สอง เท่าถึงจะ ถึงจะได้ แต่ อ่า อย่าลืมว่าถ้าในอนาคตนะคะแล้วเขาเบรกตรง
อือฮึ
ยี่สิบหก เนี่ย ยี่สิบหก บาท ตรงหัวเวฟหนึ่งได้นะคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของตัว stop loss อีกทีนึงเพราะว่า
อือฮึ
อ่า เป็นตัวที่เป็นโลก่อนหน้าอาจจะมีการปรับใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นภาพของการคำนวณ
โอเคค่ะ
risk reward ratio ค่ะ
ได้ค่ะนี่เป็นวิธีการลงทุนที่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชท่านไหนคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าเราพยายามคุยถึงเรื่องการ stop loss ตลอดยิ่งในภาวะที่ตลาดหุ้นเป็นแบบนี้ค่ะยิ่งมีความจำเป็นที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ว่าจุดที่คุณจะต้องมีวินัยมากๆในการลงทุนมันคืออะไรไม่อย่างนั้นเนี่ยพอคุณไม่ได้ทำจุด stop loss ไว้บางครั้งนะคะหุ้นบางตัวมันไปแล้วมันไปเลยคุณก็จะอยู่บนดอยอย่างเหน็บหนาวนะ <laughs> อย่างหนาวเหน็บ <laughs> อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปต่อที่บอกไว้เขาทำการบ้านกันเร็วๆนิดนึงก็คือตัวของอสังหาริมทรัพย์เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีแม้ว่าจะเป็นเพียงภาวะของการผ่อนคลายเป็นระยะที่ไม่ยาวนักประมาณปีหนึ่งอะนะแต่ว่าเป็นตัวที่เรียกว่าคนในกลุ่มอสังหาเขารอกันอยู่แล้วพอมันได้ปุ๊บเขาแบบโอเคมาแล้วอย่างเงี้ยคราวนี้เรามาดูหุ้นกันหน่อยมีตัวที่เมื่อกี้โค้ชบอกแน่เป็นตัว แอล เอช ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ ก็ อ่า ที่เห็นนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว แอล เอช นะคะที่
อือหือ
อ่า เราดู เราจะเห็นภาพนะคะของ แอล เอช เนี่ย จริงๆเริ่มจะเข้าเงื่อนไข แต่ว่าจะอยู่ใน time frame ที่เป็น time frame หกสิบ นาทีนะคะ อ่า เงื่อนไขก็คือการหาหุ้นเว็บสามเหมือนกันนะคะ แต่เป็น time frame ย่อย อ่า มีการจบ ไซเคิล ใน time frame month แล้วก็เกิด bullish div ใน time frame month นะคะ
อือหือ
ใน time frame week เนี่ยเห็นการเกิด bullish div แล้วก็ภาพใน time frame day นะคะ ก็เห็นการทำหนึ่ง แล้วก็ย่อสองเล็กๆนะคะ
อือหือ
แล้วตอนนี้สำหรับในส่วนของตัว แอล เอช นะคะ แนวที่เป็นแนวเบรกนะคะ แนวเบรกในส่วนของตัวหัวเวฟหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่
อือหือ
อ่า สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ซึ่งพอเรามาดูในเรื่องของ โอ บี วี นะคะ โอ บี วี เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ โอ บี วี เนี่ยเบรกไปก่อนแล้วของเมื่อวานนะคะ
อืม
แต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่เบรกก็จะต้องรอให้ในส่วนของตัวราคาเนี่ยเบรกไปก่อนสำหรับภาพของตัว แอล เอส นะคะ อันนี้ก็รอในฝั่งของตัวราคาแล้วก็ อ่า ทำในเรื่องของตัว risk reward ratio ด้วย
อ่า ค่ะ
ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็น stop loss นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็เป้าหมายนะคะ อาร์ อาร์ ตอนนี้มันจะอยู่ที่ หนึ่ง เท่า เพราะว่า stop loss เนี่ยยังไกลอยู่นะคะ
อือฮึ
ก็คือยังอยู่ตรงนี้สำหรับ อ่า สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์นะคะ ก็คือโลก่อนหน้า
อือฮึ
พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย ภาพของตัว Land and House ณ ปัจจุบันนะคะ ยังไม่ ยังไม่น่าลงทุนในเรื่องของ risk reward ratio ค่ะ
อือฮึ มีอีกสักตัวไหมคะในส่วนของตัวอสังหาริมทรัพย์ คือมันจะมีแบบพอดีเมื่อวานเนี่ยค่ะ พอแนนทำตัว TikTok ไปอ่ะ มีคนสนใจในตัวของอสังหาเยอะมาก เพราะเมื่อวานอ่ะมันจะขึ้นสั้นๆนะ แต่อะไรรู้ไหมคะ มันขึ้นแบบยกแผงอยู่ช่วงนึง ดังนั้นก็หลายๆตัวค่ะ เป็นตัวที่เขากำลังจับตามอง อย่างเช่นตัวของสิริตัวสักตัวได้ไหมคะ ตัวสิริได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อ่า ภาพของตัว Siri นะคะ ในส่วนของตัว Siri เนี่ยจริงๆ อ่า ครูจะยังไม่ ไม่ค่อยสนใจนะคะ
อือหือ
ถ้าเราดูใน Time Frame Month เนี่ย Siri เนี่ยเป็นลักษณะของตัว Wave B เพื่อที่จะลง C นะคะ
อืม
แล้วก็ใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Week นะคะ ก็ยังไม่มีการจบ ไซเคิล ก็คือยังคง ไซด์เวย์ในส่วนของตัว Wave B อยู่นะคะ ส่วน Time Frame ที่เป็น Time Frame Day นะคะ ก็ยังคง ไซด์เวย์ในภาพของ Time Frame ที่เป็น เอ่อ ใน Wave B ของ Time Frame Day แล้วก็ อ่า อย่างตะกี้ที่เราคุยกันเรื่องการดูเทรนด์ด้วย อี เอ็ม เอ นะคะ
อืม
Siri เนี่ยยังต่ำกว่า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับ สองร้อย ก็เลยยังมองเป็นฝั่งที่เป็นฝั่งขาลงนะคะ จะไม่เหมือนกับใน อ่า ภาพของตัว Land and House ตะกี้ที่เราเห็นกันเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวค่ะ
อ่าฮะ โอเคค่ะ อีกสักตัวนะคะ พอมีเวลาอยู่ตัว เอ พี ค่ะ
อ่า เอ พี นะคะ ภาพของตัว เอ พี เนี่ย ใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Month นะคะ ตรงนี้ยังไม่เห็นการจบ ไซเคิล แต่เราไปเห็นการจบ ไซเคิล ใน Time Frame Week นะคะ ณปัจจุบันเนี่ยมองเป็น
อืม
อ่า สอง กำลังจะขึ้น สาม นะคะ เป็นในส่วนของตัว Wave สอง นะคะ
ค่ะ
ส่วน Time Frame ที่เป็น Time Frame Day นะคะ สำหรับภาพของ เอ พี เนี่ย Time Frame Day ก็เป็นตัว Wave ที่เป็น Wave สอง อยู่นะคะ
อือหือ
แล้วขึ้นมาตรงแนวที่เป็นแนว Fibo อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับในส่วนของตัว เอ พี ถ้า ถ้ารอเบรกหัว Wave หนึ่งเนี่ย จะแถวประมาณ สิบบาทสี่สิบ สตางค์เลยค่ะ
โอเค ยัง ยังต้องรอกันอยู่อีกไกลสักระยะหนึ่ง แต่ถามว่ามันพอจะเห็นอะไรเล็กๆไหม มันเล็กมาก เราต้องดู time frame ให้ครบใช่ไหมคะ ต้องดูทั้ง time frame month แล้วต้องย่อมาดู
ถูกต้อง
time frame week แล้วต้องย่อมาดูอีกทีคือ time frame day บางทีเราอาจจะเห็นสั้นๆใน time frame day แต่คุณอาจจะไปลืมมองในระยะยาวๆ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็คือ หุ้นที่คุณคิดว่ามันน่าสนใจมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้เลยค่ะ ออริค่ะ
โอริใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าตัวโอรินะคะโอริเนี่ยถ้าเราดูใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะเราจะเห็นว่าลงมาทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave C นะคะแล้วก็มีการจบ
อือหือ
cycle ส่วนใน time frame week นะคะเราเห็นการทำ bullish div ใน time frame ที่เป็น time frame weekly chart แล้วนะคะภาพใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะภาพของตัวโอริเนี่ยก็คือเพิ่งจะเป็นการขึ้นไปทำในส่วนของตัว sub wave หนึ่งที่ขึ้นไปชน อี เอ็ม เอ สิบสาม แค่นั้นนะคะ
อือหือ
ก็เทรนหลักยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะสำหรับในภาพของตัวโอริค่ะ
โอเค แปลว่าทั้งหมดที่เราดูมามีเพียงตัว Land and House ที่พอจะสามารถเอาไปเก็บทำการบ้านกันต่อได้ในมุมมองตอนณตอนนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นการชี้ชวนการลงทุนว่าตัวไหนแบบต้องลงทุนนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเรามาดูจากวิธีการที่เราทำการบ้านกับครูมาตลอดเนี่ย อันนี้เข้าแก๊ปสุดแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อันนี้ก็คือน่าสนใจคือแบบ รอแค่เบรกหัวเว็บหนึ่งก็คือตัวของ ซี พี เอฟ อีกตัวหนึ่งนะคะครู
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ ก็หวังว่านะตลาดหุ้นวันนี้เราจะไม่ได้ย่อไปต่ำกว่า อย่างน้อยๆ อย่าไปต่ำกว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ใช่ไหมคะที่ครูบอก แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครู
ใช่ค่ะไม่
เมื่อวานมันมีแตะ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะขอนิดนึง ถ้ามันแตะ หนึ่งพันสองร้อย ในวันนี้ได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะนับเป็น เป็นทิศทางที่ เกือบเกือบจะ confirm ได้ไหมว่าหยุดเลือดมันหยุดไหลแล้วอ่ะ
เอ่อยังยังไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเรามองว่าเป็นลักษณะของเลือดหยุดไหลแล้วเนี่ยก็คือเราจะเห็นรูปแบบของการทำนะคะก็คือทำหนึ่งย่อสองแล้วก็ขึ้นไปเบรกหัว
อื ม
wave หนึ่งนะคะไปเบรกหัวในส่วนของตัว wave หนึ่งได้แต่ณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เห็นว่าการขึ้นไปทำหนึ่งเนี่ยเขาไปจบที่ราคาเท่าไหร่นะคะก็เลยยัง
อือหือ
บอกไม่ได้ confirm ไม่ได้ในลักษณะของเลือดหยุดไหลนะคะ
อือหือ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูเรื่องของตัว trailing stop นะคะ อี เอ็ม เอ ห้าตัดสิบสาม เป็น trailing stop เนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นสำหรับภาพของตัว SET Index นะคะ ถ้าเราดูตั้งแต่ต้นมานะคะตั้งแต่ต้นของขาลงเนี่ยเราจะเห็นว่า
อ่าอ่าค่ะ
อี เอ็ม เอ สองเส้นนะคะห้าตัดสิบสามเนี่ยทำ Death Cross แล้วก็ ถ้าจะมองว่าเขาเริ่มจะชะลอการลงนะคะชะลอการลง แล้วกลับขึ้นไปได้นะคะก็คือห้าตัดสิบสามเนี่ยทำ Golden Cross เกิดขึ้นเนี่ย
อือหือ
อันนี้เราถึงจะมองว่า หยุดลงก่อนนะแต่หยุดแล้วจะขึ้นกลับหรือว่าลงถัดไปเนี่ยเราก็จะต้องเห็นการ
อืม
confirm ของเงื่อนไขนะคะการกลับตัวให้ครบทั้งสี่ข้อถึงจะ confirm ว่ากลับขึ้นไปได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะครูไก่
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ